สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวสกลคนสว่าง แรงงานไทยในประเทศไต้หวัน แต่ว่ามื้อนี้สิมาเว้าเรื่องทางประเทศอิสราเอลพี่น้อง มื้อนี้ก็ดีใจกับน้องต้นทางพิดโลกครับ ที่เพิ่นได้กลับบ้านแล้วนะครับผม เมื่อวานโทรมาเล่นนำ โทรมาเล่นนำว่ากำลังรอขึ้นเครื่องว่าซั่น ดีใจกับน้องนะครับผม ต้นทางพิดโลกกะเฮ็ดงานนำกันนะครับ อยู่แคมป์วัดป่านะครับผม เริ่มต้นมาพ้อกันอยู่แคมป์วัดป่านะครับ แคมป์วัดป่ากะเฮ็ดงานนำกัน 2-3 ปี แล้วกะย้าย น้องเขากะย้ายตามผมมาอยู่ฟาร์มไก่ไข่เนาะครับ ถ้าไผจำได้นะครับ <coughs> ทีมงานแคมป์วัดป่านะครับ ตอนนี้สิเหลือแต่เชฟต้นเด้อนะครับ เหลือแต่เชฟต้นที่ยังบ่กลับบ้านนะครับ แต่เพิ่นสิอยู่เอาที่ดินอยู่ประเทศอิสราเอล <laughs> นะครับ กะน้องต้นทางกะได้ถ่ายคลิปกับผมหลายๆคลิปนะครับ สมัยบ่าวหนองบัว พ่อใหญ่ไซ พี่หนุ่มโคราชนะครับ บ่าวหนองคาย หลายๆท่านนะครับ ยูทูบเบอร์ช่วงนั้นนะครับ ก็ได้พากันเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง แต่ว่าตอนนี้น้องเพิ่นก็ได้เลิกถ่ายแล้วนะครับ เพราะว่าบ่มีเวลานะครับ แต่เมื่อคืนนี้โทรมานะครับ นั่งถ่าอยู่สนามบินดีใจนำนะครับ น้องก็อยู่ประเทศอิสราเอลได้ประมาณ 4 ปี 6 เดือนนะครับ บ่ฮอด 5 ปี แต่ก็ดีใจที่ได้กลับบ้านนะครับ ก็ตอนนี้น่าสิอยู่เทิงเครื่องบินอยู่พี่น้องนะครับ เดินทางจากประเทศอิสราเอลมาสนามบินสุวรรณภูมิก็นั่งอยู่บนเครื่องประมาณสัก 11-12 ชั่วโมงนะครับ ก็ใช้เวลาโดนเติบนะครับ นอนตื่นสามตื่นหมดละนะครับ บ่คือมาไต้หวันพี่น้อง ไต้หวัน 3 ชั่วโมงก็ฮอดแล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันพี่น้องนะครับ นี่แหละ เขาเอิ้นว่ามิตรภาพในต่างแดนนะครับ ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่า จำกันได้คือเก่านะครับ ก็เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขนำกันมานะครับ กับน้องต้นทางพิดโลก เอ้า โอเคครับ เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่ง มื้อนี้วันพฤหัสเด้อพี่น้อง วันพฤหัสที่ 14 นะครับผม กันยายน 2566 นะครับ ก็ลากยาวเฮ็ดงานมาตั้งแต่วันจันทร์นะครับ เลิก 5 ทุ่มทุกมื้อ มื้อนี้ก็เลิก 5 ทุ่มคือเก่านะครับ เลิก 5 ทุ่มคือเก่า มื้อสุดท้ายมื้อนี้นะครับ แล้วก็วันศุกร์ก็สิได้เลิก 2 ทุ่ม 40 นะครับ สำหรับว่าจะมารีวิวใบสลิปเงินเดือนนะครับ เดี๋ยวรอวันศุกร์วันเสาร์ เดี๋ยวสิมารีวิวให้พี่น้องได้รับชมว่าเฮ็ดงานหลายๆ ได้หลายบ่นะครับ ประเทศไต้หวันนะครับ แต่ว่ามาแล้วก็สู้ๆครับพี่น้องนะครับผม โอเคครับผม เอา เดี๋ยวคลิปนี้บ่าวสกลขอลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อน ได้เวลาไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้องนะครับ โอ้ย หน้าตาก็ได้ หนวดเคราก็บ่ได้โกนพี่น้อง เอา ก็อย่าลืมกันเด้อพี่น้องนะครับ อย่าเพิ่งลืมกันนะครับ บ่มีเวลาอีหลีพี่น้องมาถ่ายคลิปถ่ายหยังให้เบิ่งนะครับ ก็คิดฮอดพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ